สวัสดีครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมา แนะนำเรื่องการใช้ Yii นะครับ Yii เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบหก นะครับ จริงๆแล้ว Yii ตอนนี้มันออกเวอร์ชันสอง มาแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ เรามา ติดตั้ง แล้วก็ทำงานกับ Yii หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหก กันก่อนนะครับ แล้วจะพาไปทำความรู้จักและการใช้งานของ Yii Booster นะครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาติดตั้ง Yii ก่อนนะครับ โดยที่ให้เข้าไปที่นะครับ เว็บไซต์ของ Yii Framework นะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยี เฟรมเวิร์ก ดอท คอม นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลด Framework นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ ตอนนี้มันมี Yii สอง แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราไป Yii หนึ่ง กันก่อนนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็มันจะมี นี่นะฮะ ให้ดาวน์โหลดเป็น zip ไฟล์นะครับ คลิกเลย นะครับ แล้วก็เซฟไว้ก่อนนะครับ เซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ เซฟ ครับ ดาวน์โหลดไม่นานครับ แป๊บเดียว เจ็ด เมก เกือบ แปด เมก นะครับ ปิด จากนั้นนะครับ ให้เรา extract ไฟล์ไปไว้ที่ host ของเรานะครับ ตอนนี้เราใช้ localhost อยู่นะครับ ผม ใช้ เซเว่น zip นะครับ อ่า ก็จะเห็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ แยกไฟล์นะครับ ไปที่ ผมติดตั้ง XAMPP นะครับ แล้วก็ผมทำ document root ไว้อยู่ใน ไดรฟ์ D นะครับ ของใครติดตั้งไว้ที่ไหนก็เอาลงไว้ที่นั่นเลยเหมือนกันนะครับ XAMPP นะครับ htdoc แล้วก็ผม ตั้งชื่อ ผมไม่ไว้ใน document root นะครับ ผม ไว้ข้างนอกเพราะว่ามันใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ผมกด extract ลงไป ผมมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว extract ทับลงไปเลย เดี๋ยวเรามาดู อ๋อ อ่า เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผม extract ผิดนิดนึง มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เลื่อนไปอยู่ ระดับนี้ก่อนดีกว่า นะครับ ผมลบอันเดิมออก อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อ่านะครับ แล้วผมเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เป็น Yii เฉยๆนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้การติดตั้ง Yii เนี่ย มันต้องติดตั้งผ่าน Command Line นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง เราจะต้อง เซต variable ให้มันหน่อยนะครับ ว่าเพราะว่าการติดตั้งเนี่ยมันใช้คำสั่ง พี เอช พี เราต้องเซต variable ให้ Windows นะครับ รู้จักที่อยู่ของ พี เอช พี นะครับ ผมติดตั้ง XAMPP อ่า แล้วก็ต้องผมต้องไปหา path ของ พี เอช พี ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ของผมมันจะอยู่ใน C XAMPP แล้วก็ พี เอช พี นะครับ path มันจะอยู่ในนี้นะครับ ผม copy นะครับ ผมมา property my computer นะครับ และเลือก advanced system นะครับ แล้วเลือก environment variable นะครับ แล้วก็มาหา path นะครับ แล้วก็คลิกเลือกที่ edit นะฮะ ทีนี้มันมีอยู่แล้ว ทีนี้ก็ให้มาให้เคอร์เซอร์มาอยู่ที่หลังสุดนะครับ แล้วพิมพ์ semicolon เข้าไป แล้วก็ paste อ่าที่ผม copy address มานะครับ แล้วก็ตอบโอเค โอเค โอเคครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ทีนี้เราไปติดตั้งกันเลยนะครับ ผมเข้าไปที่ไปที่ Yii ที่ extract ไว้เมื่อกี้เลยนะครับ เข้าไป framework นะครับ เข้าไปที่ framework เพื่อที่จะให้มันรัน Yii นะครับ ผมมาคลิก shift ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกขวาที่ว่าง แล้วก็เข้า Open Command Window here นะครับ หรือว่าใครจะเข้า Command ธรรมดาแล้วก็ลิงก์แล้วก็เข้ามาที่ path ตามนี้ก็ได้นะครับเหมือนกัน ทีนี้การติดตั้งนะครับ ใช้คำสั่ง yii c นะครับ web app นะครับ แล้วก็ตามด้วยที่อยู่โปรเจกต์ที่เราจะติดตั้งนะครับโปรเจกต์ของเรา มันจะอยู่ใน XAMPP นะครับ แล้วก็ htdocs นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังอยู่ใน Yii framework อยู่ D XAMPP Yii framework อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องออกมา สอง ห้องนะครับ เพื่อที่จะให้อยู่ใน D XAMPP ก่อน ออกมา หนึ่ง ห้อง ออกมา สอง ห้องนะครับ แล้วก็เข้าไปใน htdocs นะครับ แล้วก็ slash ชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ผมตั้งชื่อว่า my project นะครับ จากนั้นกด enter ครับ ทีนี้ command ก็จะแจ้งมาเราว่าจะสร้างเว็บแอปพลิเคชันที่ตรงนี้หรือเปล่า d xampp htdocs นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า address เราถูกต้องของใครอยู่ที่ document root อยู่ใน directory ไหนก็ตรวจสอบกันเอาเองนะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องอาจจะติดตั้งไม่เหมือนกัน ของผมเนี่ย อย่างของผมเนี่ยถูกต้องแล้ว จากนั้นผมก็ตอบ yes ไปครับ กด enter ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะมีใน htdocs ก็จะมี my project ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราเราลอง run project ของเราดูนะครับ ไปที่อ๋อผมยังไม่ได้ run XAMPP นะครับ run ขึ้นมาก่อน start start โอเคนะครับ ก็เข้าไปที่ localhost slash my project นะครับ อ่า ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง Yii หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาคลิปต่อไป เดี๋ยวเรามาต่อกันโดยการแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับใน Yii นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ